เป็นไ,<ม>ได้ใช่<ม>เอานอคมเอาเนอไม่ให้คนกินได้เป็นได้ครั้งแรกหอมหอ <c oughs> ม,มบอกหอมแต่ขมเนาะทักทายสบายดี้อนะป้าลูกเด้ผอผัวกันอีกแล้วชอวเนออยีางนี่สอบซีไม่ชอบเนอคมนี่เนอะ วอเคยกินแล้วว่าจัน่ะเออเออหมายว่าจะเคยกินได้หต่อว่ายังไม่เคยกินบากินในื้อหอมเนากินน่ะ่ากคมได้รูภูมัก็เนื้อรปภูมักูมากกะ่ากคมภูมักินไรเออพี่พนุ้ยลูงเอลยไหนนกน่ะไหไหจะของช่องที่บอกว่าพนุ้ยนึ่กว่าเนี่ยเอ้อ

ยังวันนี่ขึ้นอยู่วันดุนี่ขึ้นอยู่วันดุแหละยังวันดีวันดกบ่นี่หนึ่งว้าวโอ้ว้าวเอื้อยนะเอื้อยไปโรงเรียนนะดุเอื้อยนะเออเอ้ยไปโรงเรียนนุ่มหมกินกินนี่น่ะยืนดีเจาะอยู่น่ะเจาะไม่ได้น่ะ

อากาศฮอนเช้าอากาศร้อนร้อนคนหน่งเป็นไข่เป็นไอยังไปใช้แหแดดหมดที่วแทะป้าเลี้ยวเลือตาแทะไนือีลมว่าฮ่เจาะไป้กงมาดเล้ยงมากหยังทีรับตาอยู่กันบ่ยกอะไรยม ก็มืดขึ้นนีได้นะแต่ว่าของพนากมากแต่ยงจมดอน,นู่เลยนอนโลงาแป้งแป้งแขวบ่ใิ่แขวบอมันีอามันี้เอาอีกเล้นี่อากล้องให้เท่าไรนี่นะ <c oughs> ปิ๊กปิกป๊กปิ๊ก

อะไวน้าเห่าอย่นพ่นกับเป็นบ้าวย่อยพอยืนพ่นกับเป็นไข่อยู่พ่นกับไข่ค่ะเอ้ยเนาะไอไข่แตกรอบรอบเทไรกับไข่แตกเงี้ยเนาะโอ้รอบนี้กับไข่แตกอีกแตกจ้าลูกแม่ก็แตกจ้าเดือนแตกครบไปเลยอะเนาะเออเจ้ากองที่เท่าไรได้เนี่ ของที่สองเลยจ้ะอยากอยากกินวัดวัดมั้งหรอน่อยากมาดจัดเจาะอยากกินว้าวอร่อยจังเลยจ้าไม่พูดแบบนี้หลายมื้อเออไม่ทานโรงงานเนาะทานเปเพื่อนอยู่ในเขื่อนอ๋อสบายบ้าะไปกับข้าพภาไปฮะป้าเพินแม่ปลาเผินแม่เอาตีจะเดินยังมาสะเออมาใส่อ๋อ Ấn chạ hả? Bò mà mình nước cửa Cửa nó đâu Nó được đó Để được lại Cửa nó đó, đó nó lọt à, đó cái được nè Bò được bò Hả เอีเรงดูดได้บ่ซะนอนเนยน้อเชือเสือ่เปิ่นเปิ่นเปื่อนเื้อนฮ่าเสืออเปิอนใดดสาวเอ็มคุณเอาหลอดลงไปพนั่นเอาเอ้ยม่เป็ดโอ้เจ้าว่ามุนด้เฮ็ดเจ้าของเห็ดเองงัวง่ะามุนเฮ้ยป้าป้าเขาอะป้าป้าิ่นหวะาคือแท้ เฮดีไรหลอดมันนี่นะเฮดได้วใกินมันนี่นะอิ่มแล้วเดี๋ยวน้ดมันไหลใคมีใคกอิ่มแล้วขาเมื่อตะตมาอย่างขาเ็นพอดเลยขาอดไม่่อเบอรบอแม่จะดึงก็หลมปราสูให้ฟา่าา ขันมกินเศษอะไัน ho ่ก <foot> mm ินบ่นี่อมอดนี่น่เท่นั้นนเ่ั้นบ้างเี่ดกาไปเอะกว่ากะสบาย

เาไม่เก้เพื่อถมนะเกเพ่้อมันยขึ้นนินดื้อเมื่อเดือนน่ะว้ายังไม่เหนียวไปสัจะเลินอะจะเลินเล่นะเถาดื้ขวดน้าจะคนไดง่ายๆ ข่าวดึกข่าวดก้อมันไปเองมันได้นะข่าวเ่ยข่าวนะวเนข่าวื้อไอ้นะข่าวดื้อวะุข่าวดื้อบอข่าวดื้อน้อข่าวดื้อนยนหน้า คนห่ดื้อมใจได้เลยได้อ้พอง่ใส่้ับแข็งนะไอ่เนาะเนาะกเี่ไงก็างไแบบอันนีแล้ไปเที่ยวแก้ไปดื้อนะเขามไร้เขนะ่ช่างมาดูมีเหรอยังอยู่

หบอ่อไก่ก่ทอดซื้อบอเป็นไข่ปลาทิพยด้เด็ดมาดงก็น้อย่าทิ้หน่อยว่าต่ทิงยับทติ้เพียงแบมิชาีแมนแมนไปลำดุงเออฮันติดมาทุวะเป็นยังไง้างเกดมือเนาบุญมาบุญเลยแหละเดมือเดมือ ลูกไปลูกไปเช่าลงไปวะโอแดดดวอยงาดงอยู่บาง้พันบัง้พันินม่เช่าเปเช่าีนกินเองโชคกับบ้าถือเหยียบเกือบแม่ชื่อเกือบมาได้เนาะโอ้ตายลกอันนี้โน่ยังเด้หนบ่มเฮ็ดยังเดกับ่า

Nanh cơm cơm nè Tay mấy cơm tia. con. Rồi Một cắt đi bó. Nè, nè, ao nè mày mà hãy nè Mày nỉ. Mày nè Mày nỉ. Mày mấy Mày nỉ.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  Mày ของเน่เออเถอะห้ามกินได้ของเน่ได้หนิหน่ะไรห้ากินได้อย่างเดียวไดลูกคนก็กินได้เธอลูกแบบบอเฮาเนาะบอคนก็กินไล่เฮาบ่ดูเฮาบ่ดูล่ะเจ้าห้ามกินบอเจ้าสิอันยังน่ะพ่อแม่คั้นนี่ยออย่าไปน้ำป้าน่ะ นหนเออห้น้ำป้าเฮ้าน,นี่บายบายมาไปน้ำป้าบ้านนี้อ้ามาไปน้ำป้านุ่เน้ออนุ่งไปน้ำได้ใครเฮือกแม่แม่เยนไปนลูกบอลป้าบ จาว่เให้เปนอะไรอะไรขนุกอะไรอะไรไปว่าเฉลี่ยไม่ะบ่ไปหมอนี่มาไปตัวนี้นะไม่ไนว่าว่านุ่มหมือนกับแม่ยไมไปแล้วแมลูกมันเคยไปน้ำหนอยอยู่ว่ะไม่ได้ไปเลยนะแม่เต้นนั่นปากลูกไปเอาเบียนยังไปอืม ไปรับลูกแล้วก็ไปนั่งเงินต่อบอด้ครับมาแล้วไม่ได้ยี่รอกไม่ nhiều หรอกขมาแล้วจงไหได้พน้ขั้นิกได้คือตลาดไม่ได้ี่ไงไปไปน้ำกันไปให้ไป มาแล้วมาฮอดบ้านอีกแล้วต่อฮอตตลาดแม่ทายชื่อของนักแมนชุนบุญลูกกระเพรุยเน่นอนรับด้วยนะกอดชุดเสื้อพิ่นสองชุดแกงมือแดงแกงมูบ่ไงล่ะแซ่บบ่ลูกล่ะแซ่บเออเทียนตลาดมวนบ่มวนลไปไหนเงินบ่ mọi người mọi người kia người mọi rong mọi người mọi người mọi người mọi đi mọi ngườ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 i mọi nè mọi người mọi người mọi người mồm mồm như người mà người mọi นานว่เยอับใจเฮ้าบใจเหน้ำหอมันน่าพอฮะเธอกปุวนมาให้กินอะ Ê, mà. Ừ. Ừ. Cần Chị hả, không qua. Chị hả? Mà mà, ừ. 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 đấy giả có nhiều vào để đứa. nàng mâm mâm nhanh điều thôi. Được

ยาบุญพันใช่นั้านะช่องอันสาะหเมเปิ้ลฮใช่ลูกใช่อืมี่าลูกบอกใกล้าลูกบอกเออใช่เกือบงามเลยใ่เกือบงามเลยอ้เกือบงามวันนี้เออ

หลังข่องขอนหามาเงินว้นเงนดิน่าอยู่พัดลมพ้อนดูกันเยอะไหพัดลมเงี้บ่ธรรมดาอุ่นมีเงีย เป็นขนมบุญเออเอะมือจักได้บรุให้กินยังว่าจักเลยจีบไม่ได้กินไแน่นว่ากินใกอก็ขายดีกันไมายเลอาใ้าพี่เปว่าได้ไปพ่อว่าใหลไป็นขาอตัวขึไป่ะจ้ะแถมหนังโอ้ยจ่อนมํากันกับชอนเนาะมันแล้วยังไงฮะทำปัน ปายูโอเคสนอแม่เนี่ยเสนอปาดูก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อสบายดีปาด้กเด้อยุบายดีปาล้งนึงละแล้วบ๊ายบายดีสบายดีสบายดีเฮ้สบายดีเด้อปาด้งเด้อพบกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย